สวัสดีครับ กลับมาพบกับ krucom เก้าสิบเก้า นะครับสำหรับวันนี้นะครับก็จะมาสอนวิธีการแคปนะแคปหน้าจอยาวๆจะแคปยังไงนะครับนะโดยปกติแล้วถ้าเราแคปหน้าจอเรากดปุ่ม Print Screen ใช่ไหมครับ กด Windows Shift S ใช่ไหมครับ แต่นั้นได้เพียงหน้าเดียวนะครับ ถ้าเราอยากได้ยาวๆทำยังไงครับ มาดูวิธีการกันเลยครับเข้า Web Store นะครับ หรือ Extension นะครับค้นหาคำว่า Full Page นะครับ Full Page นะครับ แล้วก็คลิกไปเพิ่มใน Chrome เพิ่มส่วนขยายนะครับ นี่ครับมาแล้วครับเป็นรูปกล้องนะครับเสร็จแล้วนะครับ กดที่รูปจิ๊กซอว์นะครับ กดปักหมุดเอาไว้เลยนะครับถ้าเราปักหมุดปุ๊บมันจะอยู่ด้านบนแถวนี้ไว้นะครับ เป็นรูปกล้องโอเคนะครับตรงนี้ปิดไปก่อนนะทีนี้เราเปิดหน้าเว็บที่ต้องการที่จะแคปมานะครับ ตรงนี้มันยาวไหมครับ มันไม่สามารถที่จะแคปหน้าจอได้ทีละยาวๆได้ วิธีการครับ คลิกที่เครื่องหมายคลิกที่รูปกล้องได้เลยครับ รอแป๊บหนึ่งครับ เรียบร้อยครับ จะเซฟเป็น พี ดี เอฟ ก็ได้ หรือจะเป็น พี เอ็น จี ก็ได้นะ ส่วนตัวเลือก พี เอ็น จี ครับ คลิกหนึ่งครั้ง กดอนุญาตครับ จะดาวน์โหลดมาเก็บไว้ที่ตรงนี้ครับ กดเปิดดูครับ นี่ครับงานเราสามารถกดดูได้นะครับ นี่ฮะ งานมีความข้างมีความชัดเจนนะครับ โอเคครับ การแคปหน้าจอยาวๆ สวัสดีครับ